สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 12 กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อะไรยังไงบรอมเบงโดกูอย่าหาทำย้ายไปสิงห์นะ โดยทางโรเมลูลูกากูเคยเตือนเชเรมี่โดกูไม่ให้ย้ายไปที่ chelsea สมัยที่ฝ่ายหลังยังคงเป็นผู้เล่นของอันเดอร์เรชโดยโดกูเน้นย้ายจากทางอันเดอร์เลชไปเล่นให้กับทางแรนเมื่อปี 2020 และล่าสุดก็ถูกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวไปร่วมทีมในราคากว่า 60 ล้านยูโรช่วงตลาดซื้อขายรอบล่าสุดนี้ขณะนั้น Evening Standard รายงานข่าวเลยนะว่า chelsea ให้ความสนใจในตัวโดกูตั้งแต่เป็นนักเตะอันเดอร์เลชขณะนั้นแนวรุกไว้เฉียบปีรายนี้ได้รับคำแนะนำจากลูกากูไม่ให้ย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยการรายงานเผยต่อไปนะว่าโดกูได้รับความสนใจจากทาง chelsea ตั้งแต่อายุ 15 ปี ซึ่งนางนักเตะนั้นก็มีแนวโน้มอยากจะย้ายไปที่กรุงลอนดอนขณะนั้นหลังจากที่ลูกากูเข้าไปพูดคุยทำให้นักเตะเชื้อสายกาหน้าเบลเยียมรายนี้เปลี่ยนใจสาเหตุหลักมาจากการที่บรอมเนี่ยเผยไปยังโดกูถึงกรณีเกี่ยวกับโอกาสในการลงสนามในทีมชุดใหญ่ที่ไม่มากมายนักเพราะช่วงเวลาดังกล่าวนั้นสิงห์คราม chelsea นั้นเน้นไปที่นักเตะประสบการณ์และไม่ค่อยจะให้ดาวรุ่งของทีมลงสนามทั้งที่ตอนซื้อเข้าสังกัดมากมายนอกจากนั้นลูกากูเองยังเปิดเผยถึงประสบการณ์ตอนตนเองเป็นเยาวชนของ chelsea ที่ไม่ได้โอกาสในการลงเล่นก่อนจะไปแจ้งเกิดกับทางเอฟเวอร์ตันในเวลาต่อมาโดยกรณีดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางชองคินเดอร์มันช์นะฮะผู้อำนวยการทีมเยาวชนอันเดเรชที่ระบุถึงช่วงเวลาดังกล่าวโดยยอมรับว่าลูกากูมีส่วนช่วยให้โดกูเป็นนักเตะของสโมสรต่อไปในตอนนี้นั่นเองนะ ลาเวียเจ็บข้อเท้าพัก 6 สัปดาห์เลื่อนประเดิม chelsea ปลายเดือนมกราคมค่อยว่ากันอีกที โดย chelsea ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะอาจจะหมดสิทธิ์ใช้งานโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์ป้ายแดงอย่างน้อย 6 สัปดาห์เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้าขณะฝึกซ้อมสัปดาห์ที่แล้วโดยลาเวียเองข้อเท้าพลิกระหว่าง session นะฮะตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนที่แล้วเข้ารับการตรวจในวันต่อมาวันที่ 8 กันยายนโดยผลการวินิจฉัยเบื้องต้นระบุเลยนะว่ากองกลางในวัย 19 ปีรายนี้มีปัญหาตรงเส้นเอ็นซึ่งร้ายแรงเพียงพอที่จะสร้างความกังวลใจแก่เดอะบลูว่าจะต้องรักษาตัวประมาณ 1 เดือนครึ่งซึ่งตามระยะเวลาดังกล่าวเท่ากับว่าอดีตนักเตะเยาวชนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงเล่นนัดแรกช่วงปลายเดือนตุลาคมหลังย้ายจากทางเซาท์แธมป์ตันมาด้วยค่าตัวประมาณ 58 ล้านปอนด์หรือราว 2,580 ล้านบาทโดยทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนมีโปรแกรมลงเล่น 4 เกมลีกก่อนจะถึงเบรกทีมชาติครั้งต่อไปต้นเดือนตุลาคมพบบอร์นมัธ อาร์เซนวิลล่า ฟูแล่ม เบิร์นลีย์และก็อีกหนึ่งเกมคาราบาวคัพพบกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในครั้งนี้ เอาได้ยังไงแฟนสิงห์กุมขมับโรเมโอลาเวียเจ็บหนักยืดเวลาประเดิมสนามกับ chelsea อีกครั้ง โดยสาวก chelsea อาจจะต้องรอเห็นโรเมโอลาเวียลงประเดิมสนามอีกสักพักใหญ่นะฮะหลังมีการรายงานข่าวว่ามิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้มีโอกาสต้องพักยาวไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมจากอาการบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมกับทางต้นสังกัด โดยทางโรเมโอลาเวียมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมของ chelsea นั้นอาจต้องพักยาวจนถึงเวลา 6 สัปดาห์หลังมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าขณะที่การฝึกซ้อมกับต้นสังกัดซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องยืดเวลาประเดิมสนามกับทัพสิงห์บลูไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างน้อยซึ่งดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้เพิ่งจะย้ายจากทางเซาท์แธมป์ตันมาอยู่กับ chelsea ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 58 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทางต้นสังกัดใหม่โดยเพิ่งได้รับข่าวร้ายเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าระหว่างลงฝึกซ้อมเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เจ้าตัวนั้นไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเบลเยียมในแมตช์พบกับทางอาเซอร์ไบจานและก็เอสโตเนียศึกยูโร 2014 รอบคัดเลือกโซนยุโรปช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วยกระทั่งล่าสุดทางเดลิเมลสื่อจากอังกฤษระบุเลยนะว่าหลังจากกราเวียเนี่ยได้รับการเข้าประเมินอาการจากทีมแพทย์เบื้องต้นแล้วพบว่านักเตะมีอาการเอ็นข้อเท้าฉีกแต่สโมสรไม่ได้ระบุถึงความรุนแรงระดับใดแต่คาดการณ์กันว่ามันอาจจะทำให้เขาเนี่ยจำเป็นต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บถึง 6 สัปดาห์ด้วยกันหรือจนถึงช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างน้อยนะ เอาเรื่องยังไงอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านโอบีมิเกลชี้ chelsea ยุคใหม่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ โดยจอห์นโอบีมิเกลอดีตกองกลาง chelsea มองว่าทางสโมสรเก่าของเขาจำเป็นต้องใช้เวลาสักหน่อยในการกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่โดยสิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของทางมาริเซโอ โปเชตติโนทุ่มเงินมหาศาลจำนวนราวกว่า 400 ล้านปอนด์สำหรับการดึงแข้งหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมเมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่พวกเขานั้นเริ่มต้นฤดูกาลไม่ค่อยดีนักในการชนะไป 1 เสมอ 1 และก็แพ้ไปอีก 2 จากทั้งหมด 4 นัดแรกในเกมพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามโอบีมิเกลชี้ว่า chelsea จะกลับมาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยพวกเขาจะดีขึ้นผมคิดว่าสโมสรจะผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อย่างแน่นอนอดีตกองกลางสิงห์บลูก็ได้กล่าวดังนั้นเราจึงต้องให้เวลาพวกเขาเหมือนนักเตะอายุน้อยฝีเท้าดีและก็ยอดเยี่ยมมากมายเราต้องให้เวลาพวกเขาเราต้องหาหรือว่าทำให้แน่ใจนะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเวลาทำงานในสนามฝึกซ้อมและเริ่มรวมตัวกันเป็นทีมผมคิดว่าเมื่อเราทำแบบนั้นได้เราจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งแต่มันต้องใช้เวลาสักหน่อยทั้งนี้ chelsea มีคิวบุกไปเยือนบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะ จอห์นเทอร์รี่ตำนาน chelsea เปิดแพ็กเกจแจกลายเซ็นราคา 4,400 บาท ร่วมโต๊ะดินเนอร์อีก 22,000 บาทเลยนะ โดยงานนี้จอห์นเทอร์รี่ตำนานปราการหลังของ chelsea ก็ได้มี plan นะฮะที่จะจัดทัวร์เดียวไมโครโฟนตามสถานที่ต่างๆบนเกาะอังกฤษโดยในวันที่ 6 ตุลาคมเขาจะมีการจัดงานขึ้นที่โบสถ์แห่งหนึ่งเมืองบรอดมัธแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากท่านใดอยากได้ลายเซ็นหรือร่วมโต๊ะรับประทานอาหารมื้อเย็นกับจอห์นเทอร์รี่จะต้องเสียเงินเพิ่มจำนวนไม่น้อยโดยงานเดี่ยวไมโครโฟนของจอห์นเทอร์รี่ชื่อว่า An Evening with John Terry ราคาบัตรเริ่มต้นอยู่ที่ 25 ปอนด์หรือราว 1,100 บาทหากคิดเป็นเงินไทยอย่างไรก็ตามถ้าหากผู้ร่วมงานท่านใดอยากได้ลายเซ็นจอห์นเทอร์รี่ต้องเสียเพิ่มอีก 100 ปอนด์หรือราว 4,400 บาท ส่วนท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมโต๊ะรับประทานอาหารเย็นแบบใกล้ชิดกับจอห์นเทอร์รี่ก็มีแพ็กเกจโต๊ะดินเนอร์สำหรับ 10 คนราคา 5,000 ปอนด์หรือประมาณ 220,000 บาทตกคนละ 500 ปอนด์หรือประมาณ 22,000 บาทไว้ให้เลือกซื้อทั้งนี้มีการเปิดเผยจากทางไซมอนฟิลิปนักข่าวชื่อดังภายหลังนะว่าแพ็กเกจแบบนี้จอห์นเทอร์รี่ไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาเองแต่เป็นทางฝั่งของเอเจนซี่ผู้จัดการที่รับหน้าที่ดูแลเรื่องราวราคาตั๋วต่างๆสำหรับทางจอห์นเทอร์รี่ในวัย 12 ปีปัจจุบันเขากลับมาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับทีมเยาวชนของ chelsea หลังจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขารับตำแหน่งเป็นทีมงานสตาฟของทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ เอาเรื่องยังไงลียงประกาศเด้งโลบรองบรองพ้นตำแหน่งกุนซือนะ โดยงานนี้ทางโอลิมปิกลียงสโมสรแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสตัดสินใจปลดโลบรองบองออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเริ่มต้นฤดูกาล 2023 ได้อย่างน่าผิดหวังซึ่งบรองเนี่ยพาลียงสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยในฤดูกาลใหม่โดยการแพ้ไปถึง 3 นัดเสมออีก 1 นัดและก็เสียไปมากถึง 10 ประตูจากทั้งหมด 4 เกมแรกในลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมกับรั้งบ๊วยของตารางคะแนนนักข่าวยิงคำถามบรองหลังจบเกมที่พ่ายคาบ้านต่อทางมงเปริเย่วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อันย่ำแย่นี้ได้อย่างไรโดยอดีตปราการหลังแมนยูตอบสั้นๆนะว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมสิ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วลียงต้องการดึงเกรแฮมพอชเตอร์มาคุมทีมแต่อดีตนายใหญ่ chelsea และก็ไบรตันตัดสินใจปฏิเสธโอกาสดังกล่าวเนื่องจากยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการกลับมาคุมทีมอีกครั้งสำหรับนายใหญ่ลียงคนใหม่ยังคงไม่ได้มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการโดยก่อนหน้านี้พวกเขาตกเป็นข่าวกับทางเปาโลฟอนเซกากุนซือทางบรีดและคนปัจจุบันจูเรนโบรเบซิกีผู้ซึ่งลาออกจากทางวูฟเมื่อ2 เดือนที่แล้วรวมถึงเจนเนโร กาโตโซอดีตกุนซือบาเลนเซียทั้งนี้ทางบูริเย่จะเข้ามาคุมทัพชั่วคราวโดยมีซอนนี่อันเดอร์สันเป็นที่ปรึกษาของพิเศษสโมสรและเจเรมี่เบรนเซ่โค้ชทีม U19 ปีเป็นผู้ช่วยนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ